สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ทุกท่านนะครับสวัสดียัางวนวันนี้นะครับเรามีวัตถุบงคลนะครับนะวันนี้มีมาให้นะครับรวมเกจิคณาจารย์มีมาอัปเดตให้หลายๆรายการนะครับสหรับกวันนี้นะครับลองเลือกชมดูนะพี่นะว่าชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ทางอณิไลและเบอร์โทรมได้เลยนะครับหรือสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะเดี๋ยววันนี้ เรามารับชมพร้อมๆกันนะครับพี่ๆนะครับวันนี้ก็มีมาหลายรายการนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับมาฮะรายการที่หนึ่งนะครับขอนําเสนอนะครับเป็นลุกปู่คีบรุ่นเจริญพรนะครับนะเป็นลุกปู่คีบรุ่นสุดท้ายนะครับที่อ่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่พุทธาพิเศษนะครับรายการที่หนึ่งครับขอนําเสนอครับมาเป็นเนื้อกันไหลทอง ลงยาเขียวฝังพลสังคตินพเก้า 9, นะครับรายการนี้เนื้อทองประทานเลขคุณตําเบิงมาเลขหนึ่งหนึ่งนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบาทพร้อมจัดส่งฟรีฮะนะจัดส่งฟรีทุกรายการน,นะครับพี่นะสำหรับพี่พี่ที่เข้าใหม่นะจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะครับนะสามารถโอนได้หรือเก็บปลายทางก็ได้นะครับนะนี่ฮะสองร้อยห้าสิบาทพี่สวยๆพี่พี่เนื้อทองประทาน ต่อมาครับรายการที่สองพี่รายการที่สองเป็นองคเพ้นเสมือนจริงเนื้อตะปูสังขะวานอนเลขโคตรจเบอร์หมายเลขสิบสี่พี่รายการนี้นะครับนะลงยาไล่สีขอแบ่งปันพี่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะรายการที่สองนะครับรายการที่สามครับรายการนี้พี่นะฮะนี่ยเป็นเหรียญอีกหนึ่งรายการนะฮะสวยๆพี่ชายนะครับนี่ฮะ ตอกสอเสือนะครับรายการนี้นะครับน่าเป็นเนื้อตะปูสังขะวันนอนนะครับไม่ได้รอยดําหรือรอยอะไรนะพี่นะเป็นรอยเนื้อตะปูสังขะวันนอนครับนะเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับมุนสารตะปูสังขะวันนอนนี่ดีเลยนะพี่นะอันที่เช่นนะฮะประตูตะปูที่อยู่ในประตูตะปูที่ทํา โบดอะไรประมาณนี้พี่นะและหลายมวลสารนะนะประมาณนี้คร่าวๆนะครับนะเป็นหนึ่งรายการที่ได้รับความนิยมพี่นะเนื้อตะปูสังขารวนนอนและรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญสองหน้าด้วยพี่นะครับเป็นรายการสองหน้านะครับปูติอยู่มาเจ็ดแปดร้อยอยู่แล้วพี่นะครับแต่วันนี้ครับเปิดเปลันี้พี่ที่สี่ร้อยบาทพอนะครับสี่ร้อยบาทพอพี่รายการที่สามนะครับรายการที่สี่ครับนี่ฮะเป็นเหรียญสองหน้าเหมือนกันพี่รายการนี้นะครับ เนื้อตะปูสังขะววนน้อนเหมือนกันนะครับพี่นะครับรายการนี้เป็นลงยาไร้สีนะครับเมื่อสักครู่ลงยาชงชาตินะครับน้าเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะครับส่วนรายการที่ห้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดานะครับนะด้านหลังนะครับเป็นหน้ากากอาชุบคุดเงินนะครับนะเป็นหน้ากากคุดชุบเงินนะครับเลขคนณะเบียนเลขสองสองพี่นะครับ รายการนี้พี่ลงยาทรงชาตินะครับรายการที่ขอ250บาทพอพี่รายการที่5นะครับต่อมาครับรายการที่6ปพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับรายการนี้นะครับคุดชุบเงินนะครับนะหน้ากากชุบเงินเหมือนกันพี่องค์พระรงยาจีวรนะครับสวยรายการนี้แบ่งปันพี่นะครับที่250บาทพอครับ250บาทพอพี่นะครับรายการนี้นะ แต่ถ้าพี่ๆจับคู่เนี่ยเอาปคู่กันเลยนะครับนะผมขอแค่400นะครับขอแค่400บาทพอพี่นะครับรายการที่5กับที่6นะครับต่อมาครับเป็นรายการสัมมนาคุณยกรังนะครับแล้วก็แจกสูนจองนะครับจะมีมาสามองค์แบบนี้นะครับแต่ผมตองนี้จะมานะครับผมได้มาผมจะมาเปิดแยกให้พี่ๆได้รับชมทีละองค์นะครับมาเปิดแบ่งเลยเปิดแบ่ง ให้พี่ๆได้เช่าบูชากันเลยพี่นะองค์ที่7 8 9ดปเ้าเลยนะครับมาฮนะเดี๋ยวตัดกันถ้าจะสดเลยพี่นะซีนเดิมจากวัดเลยนะครับนะีบ่ฮะซีนเดิมจากวัดเลยนะครับนะรายการที่เจ9ดปดเก้านะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่7ด เป็นาการนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับนะนี่ฮะรายการที่เจรายการที่เจ็ดนะครับขออนุญาตนะครับเปิดองค์แรกนะฮะรายการนี้เปิดออกมานะครับองค์แรกนะครับเป็นรายการนี่ฮะ กอนอนะครับเนื้อก็ไหลนาคพี่เลขคู่ตัวเบอร์มาเลขสิบแปดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อก็ไหลนาคนะครับรายการนี้น่าจะเป็นอ่าเหรียญสำเนาคุณถึงจองหรือเปล่าพี่นะครับหรือเจ็ดสำเนาคุณอ่าผู้ร่วมงานนะรายการนี้กอกกนอพี่เลขคู่ตัวเบอร์สิบแปดนะครับก็ไหลนาคนะก็ไหลนาคองค์นี้นะครับขอเป็นปันพี่ที่สองร้อยบาทพอครับรายการเจ็ดขอที่สองร้อยบาทพอมีฝั่งเพชรซีแซดด้วยนะครับนะต่อมาครับรายการที่แปด นี่ครับติดติเกอร์ไว้นะครับว่าศูนย์นะรายการนี้เป็นสาสัมงานคุณศูนย์จองนะครับผู้ร่วมสะพานบุญนะครับจะไม่มีจาหน่ายนะพี่นะนี่คะอันนี้สำนมกาคุณผู้ร่วมจองนะครับรายการที่แปดนะครับเปิดออกมาฮะนี่ฮรรายการนี้ต่อปอพี่นะเลขคุณ้ะเบอร์มเลขยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้ต่อปอเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะฮะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาแดงครับ นี่ฮะสวยๆรายการนี้ขอสองร้อยี่สิบาทพอพี่สองร้อยี่สิบาทพอพี่พิเศษให้นะครับนะต่อมาครับเป็นรายการสัมมนาคุณยกรังนี่ครับนะนี่สัมนาคุณยกรังไม่มีจาหน่ายเหมือนกันพี่นะเป็นรายการท็อปทอปบนเลยนะครับเรามาเปิดพร้อมๆกันครับพี่นะครับรายการนี้รายการที่เก้าเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้นะครับเป็นตอกกรนะครับเนื้อตะกั่วเลขคุณตัวเบอร์ห้าหนึ่งนะครับเนื้อตะกั่วเลขคุณตัวเบอร์ห้าหนึ่งนะครับหน้ากากชุบทองเหรอพี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะขอชมารายการสักคู่นะครับเพื่อความชัวร์นะพี่นะเพื่อความชัวร์นะครับแป๊บหนึ่งนะพี่นะ โทษนะครับผิดเลยนะครับอ่าเอาใหม่นิดนึงรายการนี้พี่กระไรนาคเนี่ยเป็นูนยนจองเอ้เป็นแถมยกรังนะเอาเริ่มใหม่นะแต่ผมเปิดราคาเดิมเลยอันเนี้ยเป็นยกรังนะครับแล้วก็รายการปีกเครื่องบินเนี่ยเป็นูนยนจองแล้วก็รายการนี้พี่เป็นอ่าเนื้อตะกัวหน้าทองประธานพี่นะแจกในพิธีอ่าโอเคตามนี้นะ รายการนี้เอาไปพี่นะครับสองรอยสิบาทนะเอาเหมือนเดิมเอางี้เลยพิเศษให้เลยพี่นะไหนๆก็ผิดแล้วแต่ผมให้ราคาเดิมนะครับนี่ฮะชัดกินนี่ฮะนี่ฮะพี่นะตามนี้เลยนะนี่ฮะผมผิดเองไม่เป็นไรนะครับผิดเองไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาลุยต่อพี่นะรายการต่อไปเลยนะครับรายการที่สิบรายการที่สิบครับมาลุยกันต่อฮะรายการนี้ เนื้อทองแดงมันปูลงยาเขียวนะครับฝั่งเพชรเต็มสังคติเลขคุณตัเบอร์หมายเลข12นะครับรายการนี้ขอที่250บาทนะครับนะรายการที่10รายการที่11เนะครับนะเป็นลงยาฟ้าฝั่งเพชรเต็มสังคติเลขคุณตัเบอร์19รายการนี้เอาไป250บบาทเช่นเดียวกันครับพี่ ต่อมาครับรายการ20นะครับรายการนี้เป็นโรงยาแดงขอบขาวเลขคนตําเบอร์หมายเลขสิบสามเนื้อตะปูสังขะวานอนรายการนี้เอาไป250บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่12นะครับรายการที่13นะครับรายการที่13เป็นรายการนี้ครับลงยาจีบอนฟ้าขอบขาวเนื้อชนวนนะครับเลขคนตําเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้านะครับรายการนี้ขอเป็นปัน220บาทพอพี่นะครับขอเป็นปัน220บาทพอพี่นะครับ นี่ฮะองไหนสองยี่สิบาทเอาไปคู่สี่ร้อยบาทได้เลยนะครับนะนี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับต่อมาครับรายการที่สิบสี่รายการที่สิบสี่ครับ,รบ,รร 14, รรรบเป็นเหรียญสองหน้าพี่เนื้อทองแดงสตินเลขโคดตัเบอร์หมายเลขหกนะรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่บสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบ้านะครับรายการที่1ิ้าเลขคูดตัวเบอร์หมายเล่สิบรายการนี้ก็สี่รอยบาทเช่นเดียวกันพี่นะครับรายการนี้ก็สี่้อบาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการนี้รายการที่1ิบหกนะครับเลขสิบหน้าี่สิบห้าสิบสี่สิบห้านะอันนึงนะเอาม่นี่ฮะสิบสี่สิบห้าลพี่นะสอ,ององค์นี้นี่สิบสี่สิบห้าสวยงามนะครับต่อมาครับรายการที่สิบหก สิบหกนะครับเป็นโลงยาท่งชาติเฉียงครอบขาวเลขค้ดตําเบอร์หมายเลขสี่ครับนะสิบหกนะพี่องค์นี้สองรอยยี่สิบาทนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดพี่สิบเจ็ดนะครับมาเป็นเหรียญเจริญพรนะผมไม่ใช่กล่องมาพี่นะแต่รายการนี้ต่อ8แปดรอบเหรียญสองหน้าเหมือนกันพี่เลขเนื้อทองประทานซาตินเลขค้ดตําเบอร์หมายเลขสิบสามรายการนี้ขอสามร้อยรายการนี้เหรียญสองหน้าขอสามร้อยพี่นะครับนี่ฮะร,รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิแพี่เป็นเหรียญเจริญพรนะครับหลวงปู่บุญมาชลติธรรมโมนะครับรายการนี้เป็นรายการแจกนะครับเลขคนเบอร์สี่หนึ่งสอรายการนี้จัดกรอบให้เรียบร้อยนะองค์นี้ไม่มีกล่องขอ250ร้อยห้าสบาทนะับพร้อมจะส่งฟรีถึงบ้านกันเลยทีเดียวฮนะสิ 18, นะครับต่อมาครับรายการที่19 สิบเก้านะครับเป็นรุ่นหนุนซับนะครับนะลงยาน้ําเงินนะฮะเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาจีวรเลขคนจเบอร์เลขเก้าสิบแปดลงยาอ่าหลังน้ําเงินนะครับลงยาพยลล่าน่าเต็มระบบนะครับนะรายการนี้รายการที่สิบเก้านะครับขอที่นะสองร้อยห้าสิบาทนะครับสองร้อยห้าสิบาทในวินรายการที่สิบเก้านะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการนี้มีกล่องปกตินะพี่นะรายการนี้ไม่กล่องปกติรายการนี้เป็นเนื้อด้านหน้านะเป็นกระไหลเงินนี่ครับลงยาจีวรนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นตอกโคตรสารนะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะฮะลงยาจีวรพี่เป็นรุ่นเจริญพรเนือดวงนะฮะรายการนี้มาพร้อมกับอันหน้ากาดเต็มแผ่นอย่างนี้ฮะแลนหลังอุดมสารให้แถมปให้นะครับนะมาคู่องค์นี้สี่ยบาทเช่นดยกันพี่นะกล่องพร้อมนะครับรายการที่ยี่สิบ ต่อมาครับรายการย1ิบเอดนะครับรายการย1ิบเอดนะครับมาเป็นมังกรคู่หลือปู่บุญมานะครับลงยาขาวขอบขาวพื้นขาวลงยามังกรรายการนี้เลี่ยมกรอบให้พร้อมเลยเลขคดตั้งเบอร์ม27เลขยี่สินะครับรายการนี้300บาทพร้อมจะส่งฟรีครับไม่ต้องรอเลยนานรับไปเลยนะครับถึงหน้าบ้านเลยที่เลี่ยมกรอบสวยๆพลายฟ้านะครับต่อมาครับรายการย2ิบสอง ยิบสองเป็นเนื้อทองแดงสตินพี่นะพื้นแดงขอบแดงลงยางมังกรนะฮะเรียบก,กรอบพลายทองเลขคนจมเบอร์มันเลขยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทเช่นเกันพี่นะจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ,าร,บรายการยิบสองรายการยี่สามครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูเลขคนจมเบอร์มันเลขยี่สิบแปดนะครับรายการนี้นะพื้นน้ำเงินนะฮะในแดงขอบขาวนะครับลงยางมังกรพี่รายการนี้เรียบกรอบพลายเงินนะรายการนี้สามร้อยบาทเหมือนกันพี่นะครับพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะฮะ รายการยี่สี่ครับรายการนี้นะครับนะลงยาเขียวพื้นในขาวขอบเขียวลงยามังกรพี่เรียบกรอบภายฟ้าเลขคู่ตั้เบอร์มาเลขสาที่หกเนื้อทองแดงซาตินนะครับรายการนี้เนื้อทองแดงซาตินนะครับรายการยี่สี่นะครับนะาสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับสามร้อยบาทเช่นเดียวกันนะพี่นะรายการยี่สี่นะฮะต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่นะรายการที่ยี่สิบห้า รายการยี่ห้านีครับรายการนี้เป็นแบคโรเดียมลายเงินนะครับเรียมกรอบทอมใช้งานพี่เลขคุณัเบอร์สี่ศูนย์รายการนี้นะฝั่งพอยต้องเก้ารอบนะครับแบคโรเดีย er มลายเงินพี่รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับนะรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่ห้า้อยบาทนะพี่นะรายการยี่สิบห้านะครับต่อมาครับรายการยี่สิบหกครับรายการยี่หกนะครับเป็นปสองกษัตริย์เหมือนกันพี่นะครับแต่รายการนี้เป็นทองเงินนะฮะ เป็นสองกษัตริย์พลทองทอง,ทองเงินนะพี่เนะมื่อกี้ดำเงินนะครับนะฝั่งพลต้องเก้ารอบพี่เลขคุณตําเบอร์เลขสี่สิบเก้ารายการนี้เนื้อสองกษัตริย์นะครับรายการนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการท็อปๆเลยนะครับนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบหกครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเจ็ด ลายการยีิบเจ็ดพี่ลายการนี้เป็นแบคโรเดียมลายทองครับนะหรือเรียกว่าอาดําดทองนะครับฝั่งบอลตัวเก้าเช่นกันพี่เนื้อ 2, สองสัตว์เหมือนกันพี่เลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลขที่ยี่สิบนะครับเลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลขที่ยี่สิบนะครับรายการนี้นะครับนะอันดับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะนี่ฮะสวยๆพี่นะครับจ่าห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ ต่อมาครับนะรายการที่ยี่9 3บแปดยิบเก้าสาสิบรายการนี้จะเป็นรายการสัมมนาคุณยกหลังนะครับวันนี้ได้มาหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้พี่นะฮะแกะซีนกันสดเลยนะครับมาเดี๋ยวมาชมกันทีละอกกันได้เลยนะครับมาฮะรายการที่ย7ิบเจ็ดนะครับเปิดออกมาพี่เฮ้ย28ิบแปดนะย8ิบแปดเปิดออกมาครับเดี๋ยวมาชมมาพร้อมกันพี่นะบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับไม่ธรรมดานะครับ นี่ฮะเรื่องยี่แปดครับโอ้โหรายการยี่แปดพี่นี่ฮะผมบอกแล้วนี่ครับว่าสวยงามพี่นี่ฮะเลขคน้ะเบอร์มานเลขสามสิบห้าพี่นะด้านในนะครับเป็นหน้ากากเงินแท้เลยครับนี่ฮะเดี๋ยวผมดูบรรยากาศให้สักครู่นะครับดูความสวยผมบอกแล้วนะครับนะใครปิดได้ปิดมาครับเป็นหน้ากากเงินแท้ครับนะ ลองพื้นด้วยนะครับถ้าพูดนะพี่นะนี่ครับเป็นการสาตินหน้ากักเงินเท้น,นะครับหน้าหน้าเพ้นเสมือนจริงนะพี่นะนี่ครับหน้ากัก,กเงินเทน,นะครับเป็นในสมรรถคุณนะครับองค์ละนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะเอาก่อนเอาทีาละองนะยี่สิบเจ็ดก่อนนะต่อมาครับยี่สิบแปดเอ้ยเมื่อกี้ยี่สิบแปดไปยี่สิบเก้า เดี๋ยวให้ชมทีลอะองค์นะเดี๋ยวผมจัดโปรให้นะครับนี่ฮะมาฮะองค์ที่ยี่สิบเก้าเก็บต้องเก็บเป็นคอลเลคชันครับพี่นคะครับต้องเก็บเป็นคอลเลคชันนะครับนี่ฮะ,ะโอ้โหเป็นไงฮะรายการยี่สิบเก้าพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองอ่าทองแดงกับทองเหลืองซาตินเนี่ยอ๋อเนื้ออะบาก้านะครับอ๋อ โอเคผมเข้าใจแล้วงานนะครับประมาณนี้พี่นะครับจะดูด,ด้านหลังนะครับคนละสีนะอ่าโอเคอ่าเข้าใจงานเดี๋ยวมาลุยกันต่อนี่นะครับเลขคนละเบอร์มันยี่สิบห้าเลยครับนี่ฮะหน้ากากเงินแท้เหมือนกันพี่นะครับเอางี้ครับผมจะอธิบายให้ฟังก็คือจะมีพื้นแล้วก็มีขอบแล้วก็มีด้านในแล้วก็มีหน้าคือสี่ชั้น,นครับ พิเศษรุ่นนี้สี่ชั้นนะครับนะบริการสัมภาคุณยกฟังนะครับไม่มีกั้หน่ายนะครับไม่มีในรังด้วยนะครับมาฮะรายการต่อไปพี่รายการที่สามสิบนะครับมาเดี๋ยวมาชมนรรยาการนะครับบอกเลยว่านะครับห้ามพลาดนะครับชุดนี้หนึ่งพันสอง้บาทไม่ขายครับนะผมขอพันเดียวนะผมขอพันเดียวพี่นะครับเลอชุดเดียวเลยด้วยผมขอพันเดียวนะครับนะใครไวใครได้นี่ฮะเลขคุณเบอร์หมายเลขส3ิบสามครับนี่ครบเนื้อครับ เดี๋ยวผมให้พี่ๆดูนี่ครับนี่เป็นคอลเลคชันครับพี่นะครับเก็บต้องเก็บแบบนี้พี่นะครับพี่จบเลยนะครับเก็บนี้นี่หน้ากากเงินแท้เต็มแผ่นพี่นะครับนี่นะเอาไปพี่รายการนี้นะรายการยี่สิบแปดนะครับเลขโคนดตเบอร์สี่สามนะเอาไปนะแล้วก็รายการที่ 9, เก้าเลขคนดตเบอร์สามที่ห้านะหลังท้องเหลืองรายการที่ รายการที่สามสิบนะครับเลขคนเจมเบอร์ยี่ห้าเนื้ออัปกาก้านะครับเอาสามองค์นี้พี่นะครับผมขอจบให้นะครับที่เก้าร้อยผมจบให้ถ้ายกชุดนะถ้าแยกแยกองค์สี่ร้อยถ้า 9, เก้าอ่าถ้ายกชุดผมให้จบเลยนะผมให้จบเลยพิเศษให้เลยนะไม่มีที่ไหนแล้วนะครับพิเศษนะขอเก้าร้อยพี่ นะครับเฉพาะชุดนี้นะหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะไม่มีแล้วนะเอ้าลองดูนะครับลองดูนะครับว่าอาพี่ปี้ท่านใดจได้ไปนะครับถือว่าที่เด็ดเลยนะหายไหนไม่ได้เลยพี่นะครับนะชุดกรรมการอ่าสมัครแตคุณยกลางนะพี่นะอ่าโอเคนะเอาไปผมให้ชุดหนึ่งเพราะแกะให้ดูเลยนะครับต่อมาฮะรายการที่สามเอ็ด สามสิบเอ็ดนี่ยฮะเป็นรายการจองพี่รุ่นอาหลวงปู่จจอนะครับเอราวันพันล้านนะครับนี่ฮะเลขคนตังเบอร์หปายเลขหกสิบหกพี่รายการนี้เนื้อทองฝาบาทเนื้อทองทิพย์นะฮะราคาเหมือนเดิมพี่นะครับนะรายการนี้ขอสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะครับนี่ฮะเลขคนจังเบอร์หกหกนะครับสามเอ็ดรายการที่สามสิบสองครับเลขคนตังเบอร์หมายเลขสิบฮะนี่ฮะนี่สามสองออ้สามร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาครับรายการที่สามสิบสามครับเลขค้นตัเบอร์มาเลขสิบเก้านี่ฮะสามสิบสามเลขค้นตัเบอร์สิบเก้านะครับนะเป็นรายการจองนะพี่ไม่ใช่รายการลุ้นนะเป็นรายการจองเนื้อเลยราคาค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนีครับนี่สามร้อยบาทพร้อมจะส่งให้ต่อมาครับรายการที่สามสิบสี่เป็นเนื้อทองแดงมันปูพี่เลขค้นตัเบอร์มายี่สิบเจ็ดนะครับนะราคาเท่ากันพี่นะครับราคาเท่ากันนะครับนะเลือกเลยนะครับต่อมาครับรายการที่สามสิบห้าเลขค้นําเบอร์มาเลขยี่สิบหกนะครับ นี่ครับรายการที่สามสิบห้านะครับต่อมาครับรายการที่สามสิบหกครับรายการนี้เลขคนจัเบอร์เป็นเลขสองครับนี่ฮะสามสิบหกนะนี่เลือกดูพี่นะครับลองเลือกดูนะต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่อาเข้ามาใหม่อีกสี่องค์นะครับเข้ามาใหม่อีกสี่องค์นะครับเป็นของหลวงปู่มหาศิลาสิริยันโทนะครับเป็นรุ่นศิลาแสนล้านหกปีหกเจ็ดนะครับนี่ฮะเป็นพระผงนะครับหน้ากากนะฮะเป็นพระผงนักงานหน้ากาก นี่ฮะเดี๋ยวเลือกโค้ชนะฮะให้พี่ๆไปเลือกเอาเองนะครับนะผมองค์สามร้อยห้าสิบาทคู่ละหกร้อยเหมือนเดิมพี่นะมีมาให้สี่องค์สุดท้ายนะครับเก็บได้เก็บนะพี่นะรุ่นนี้หลวงปู่มหาชีราพุทธพิเศษนะครับนะเป็นรุ่นศี่ลาแสนล้านนะครับนะรุ่นศี่ลาแสนล้านนะครับนะมีมาแค่สี่องค์เท่านั้นนะพี่นะรายการที่สามที่เจ็ดนะครับมีมาแค่สี่องค์เท่านั้น,น,พน,น,นพี่คู่ละหกร้อยบาทนะครับคู่ละหกร้อยบาทนะครับนี่ฮะขอจะชู้มาปิดหน้ามาอย่างดีพี่นี่ ตรงมันจักรวัดครับนะได้มาสี่องค์สุดท้ายแล้วพี่นะครับสี่องค์ท้ายแล้วราคาขยับก้นนะพี่นะราคาขยับนะของปู่หัศิลารู้ๆกันอยู่พี่นะครับนะมีมาให้สี่องค์เท่านั้นนะครับมีมาให้สี่องค์เท่านั้นนะครับรายการองค์ละสามร้อยห้าสิบาทจกคู่หกร้อยนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะของปู่ศิลานะต่อมาครับรายการที่สามสิบแปดมาเป็นรายการนี้ครับ สามแปดกับสามเก้ามาเป็นอ่ารุ่นยืนนะครับนะเป็นรายการสรัมนาคุณยกรังแล้วก็อาแจกอ่าสัมนาคุณอ่าคุณร่วมพิธีนะครับเดี๋ยวมาชมดูพี่นะว่ารายการไหนเป็นของอ่าอะไรบ้าง,น,งน, 8, นะครับมาชมกอนนะครับแปดนะครับคือไลกดสายแปดเปิดออกมาพี่เลขคุณเบอร์เลขแปดสิบเก้านี่ฮะโอ้โหเนื้ออะไรเนื้ออะไรครับพี่ ทองแดงหรือเปล่านะครับยวผมดูรรยการแบบนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงปูโอ้รายการที่แจกสุ่มจองนะพี่นะั้นเนื้อทองแดงปูลงยาม่วงนี้ฮะแจกสุ่มจองพี่รายการนี้เอาไปสองร้อย ยี่สิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สามสิบแปดต่อมารายการที่สามสิบเก้าครับรายการนี้เป็นอาแจกในพิธีนะครับรายการที่เป็นแจกในพิธีนะครับมาฮะเดี๋ยวมาดูอันนี้ดูขวดนะแจกในพิธีก็มาแบ่งปันเบาๆกันได้นะครับปาบรายการนี้คนเบอร์ห้าสิบเจ็ดนี่เอาไปต่อก้ารอบด้วยต่อก้ารอบด้วยรายการนี้เอาไปพี่นะร้อยแปดสิบบาทพอนะร้อยแปดสิบาทพอพี่ต่อก้ารอบด้วยเลขคนเบอร์ห้าสิบเจ็ดนะ นี่เอาไปพี่ร้อเอ้ยสองร้อยบาทนีค่ครับร้อยแปดสิบนะครับรายการที่สามสิบเก้าต่อมาครับนะรายการสุดท้ายครับรายการที่สี่สิบรายการที่สี่สิบนะครับนะมาเป็นอ่าลุกปู่แสงนี่ฮะ รายการสิบมาเป็นลูงปูแสงนะครับนะเป็นดุลเลขโค้ดตัวเองนะครับนะองค์ละร้อยยี่สิบบาทนะครับหลวงปู่แสงรุ่นพญาเต่ารวยรุ่นนี้แท้ทันลวงปู่แน่นอนพี่งานเนื้อมหาชนวนลงยาอย่างี้พี่แท้ทันแน่นอนนะครับรายการนี้นะครับด้านหลังประมาณนี้นี่ครับน้ำหนักดีมากนะครับองค์ละร้อยยี่สิบาททนะพ้่มนะมีประมาณสี่ห้าองค์นะครับจนะ, 4, ะคบใครเหมาอ่าผมน่าจะมีประมาณเอ่อห้าองค์ได้พี่นะประมาณสี่ห้าอ่าห้ 5, าปีถ้าห้าองค์แล้วกัน นะครับห้าองค์นะฮะห้าองค์ผมขอที่สามร้อยห้าสิบเซนติเมตรห้าองค์นะครับจัดมานะครับรายการที่สี่สิบมาวันนี้ก็เรียบร้อยพี่นะครับมีมาสี่สิบรายการนะครับนะดูกันจุ๊ดใจกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ในงไงก็ฝากขอบคุณที่พี่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะพรุ่งนี้พบกับดวงดีลุกปู่เถิงนะครับนะฝากไว้ด้วย